สวัสดียามเช้าครับผม ร้านเปิดแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้ามานอนรอสองคันนะครับ มานอนรอตั้งแต่เมื่อคืนสองคันนู่นครับคันสีขาวคันหนึ่งรถจากเชียงใหม่นะครับสายย่อ แล้วก็อันนี้รถ จากเพชรบุรีนะครับ นะครับรถจากเพชรบุรีมาอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้นะครับวีโก้แชมป์นะครับ ครับ แต่มาวิ่งงานอยู่แถวตลาดไทยแถวจันทร์ในย่านของจันทบุรีนะครับรถคันนี้นะครับ เป็นลูกค้าประจำ มีหลายคันครับ น่ามีประมาณห้าหกคันนะครับ เจ้านี้ นะครับ อืม มามาชม อ่างวดที่แล้วได้จัดยาง อ่าลูกค้าได้มาจัดยางไปแล้วนะครับ เส้นละพันกว่าบาทสองสามห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับเส้นละพันกว่าบาทจัดไปแล้วนะครับนี่ครับ วันนี้ วิ่งย้อนกลับมาจัด เอ็กซ์ ซี ดี ต่อครับงวดที่แล้วก็จัด เอ็กซ์ ซี ดี ไปแล้ว วันนี้ก็จัด เอ็กซ์ ซี ดี อีกหนึ่งคันนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าเจ็ดห้าสิบสี่นะครับ วันนี้เราทุบราคาลงมาที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าเจ็ดห้าสิบสี่นะครับ เอ๊ะหรือจะเอาไงดี เศษห้าสิบบาทเอาดีไหมนะครับ เศษห้าสิบบาทเอาดีไหมอ่ะงั้นไม่เอา เอาไปราคา สามพันสามร้อย พอวันนี้มา ใครถ้าอยากใส่รีบเข้ามาเลยนะครับ สามพันสามร้อย พอมาเลย วันนี้ผมขายแค่ สามพันสามร้อย บาทพอนะครับ สนใจรีบๆเข้ามาเลย นะครับ มา เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้าเจ็ดห้าสิบสี่ในราคา สามพันสาม ร้อย บาท สวัสดีครับนะเหมือนเดิมนี่ครับลูกค้าประจำนะครับมันนอนรอนะครับเนี่ย นะครับมาครับวันนี้ครับวันเดียววันนี้ เอ็กซ์ ซี ดี มาลงอีกหนึ่งร้อยเส้นนะครับ หนึ่งร้อยเส้นนะครับมาชม เอ็กซ์ ซี ดี นี่ครับใหม่ๆไปเลยเมื่อวานขาย สามพันสี่ร้อย วันนี้เอาไป สามพันสามร้อย มาตัดขาดทุนกันไปเลย นะครับรีบๆเลยครับรีบมาใส่กันเลย ใช่ครับใช่ครับลมโจ้ครับ อ่า สามพันสามร้อย บาทมาครับ มารีบมาใส่กันเลยนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี ทู สองสองห้าเจ็ดห้าสิบสี่ สามพันสามร้อย บาทสู้โควิดไปเลย มา มาเลยครับ มาครับ แท็กไปครับแชร์ให้หน่อยครับแชร์ให้หน่อยครับ สามพันสามร้อย บาทแชร์ไปเลย นะครับ มาอีกวันนี้มาอีกหนึ่งร้อยเส้นครับไม่ต้องกลัวสองสองห้าเจ็ดห้าสิบห้านะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทยางปียี่สิบทั้งหมดนะครับไม่มียางค้างปีนะครับยางสัปดาห์ที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ มาเลยครับเข้ามาเลยครับนี่ช่างโก้ยังไงวันนี้วันนี้เดี๋ยวยางลงร้อยเส้นเอาให้หมดนะวันนี้ มาครับมาเลยครับนี่ครับเดี๋ยวจอดรอสองคันแล้วนะครับ ล้อแม็กเพลาลอยมีเหมือนเดิมนะครับล้อแม็กเพลาลอยมีเหมือนเดิมนี่ครับ มีทุกลายทุกสีนะครับของก็เมื่อวานมีเข้ามาอีกหน่อยนะครับ เมื่อวานมีของเข้ามาเพิ่มอีกนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ของที่ขาดไปอ่ามาแล้ว สีบอลเงิน ลาย อาร์ พี เพลาเดิมนะครับเพลาเพลาเพลาแขนยี่อ่า เพลาเดิมกับสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบตัวนี้นะครับมาแล้วครับ เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะครับ มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการย้ายนะครับ นี่ครับล้อแม็กแล้วก็ยังมีเหมือนเดิมฝาอัพลิงก์น็อต มีครบนะครับ นี่ครับ โอเค ล้อแม็กล้อหน้านะครับล้อแม็กล้อหน้าก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับถูกๆนะครับเพลาเดิมเพลาลอยเรามีหมดนะครับเข้ามาเลยครับล้อแม็กนะครับ นี่ครับตอนเช้าๆแล้วครับจัดให้ใหม่ตอนเช้าๆเลยครับแชร์ไว้ครับ แชร์ให้ผมหน่อยนะครับสองสองห้าเจ็ดห้าสิบสี่เส้นละ สามพันสามร้อย บาทนะครับเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าประจำนะครับจัดให้ไปเลยครับเช้าๆนี้นะครับ นี่ครับผม อ่า นะครับ ฝากไว้เลยครับฝากไว้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับนี่ครับวันนี้จัดโปรแรงๆแล้วครับ สามพันสามร้อย บาทสำหรับ xcd ทู สองสองห้าเจ็ดห้าสิบสี่นะครับ สู้โควิดนะครับมาเลยครับ มาครับรีบจัดมาเลยครับ ใครยังที่ยังไม่ได้เปลี่ยนยางรีบเข้ามาเปลี่ยนเลยนะครับวันนี้นะครับ แรงๆครับโปรแรงๆเลยวันนี้ ยางเก่า turn ได้ครับผมยางเก่า turn ได้เข้ามาเลยครับนี่ก็ turn ครับนี่ครับ turn ได้ครับ มา นี่ครับ e-band แล้วก็มีนะครับนี่ครับ ล้อแม็กล้อหน้าแล้วก็มีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนี้ยางจะเข้ามาลงอีกนะครับ ยางจะเข้ามาอีกนะครับ อ่ายางลงมาเรื่อยๆนะครับ ลุยกันไปครับวันนี้ครับ มิชลินขึ้นครับแต่ผมลงเหมือนเดิมครับลงมาเท่าเดิมครับลงมาสู้กันครับวันนี้ครับ อีกรอบนะครับสู้อีกตั้งหนึ่งครับมา ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ไหมครับนี่ครับ สามพันสามร้อย บาทมามาดูสัปดาห์ เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์กันสัปดาห์ที่เท่าไหร่ อ่า นี่ครับ สัปดาห์ที่สิบห้าปีสองพันยี่สิบนะครับเห็นชัดเจนนะครับสัปดาห์ที่สิบห้า สัปดาห์ที่สิบห้าปีสองพันยี่สิบนะครับ ไม่ใช่เอาของเก่ามาขายนะครับของใหม่นะครับ นี่นะครับ เอ็กซ์ ซี ดี นะครับนี่ครับ เอ็กซ์ ซี ดี ครับสองสองห้าเจ็ดห้าสี่ครับโยครับ อ่าอะไรครับ นี่ นี่ครับสดสดซิงซิงกันเลย เสี่ยโจ้ ลูกเมียให้อภัยแล้วกลับบ้านได้ นะครับเสี่ยโจ้ไปนะครับนี่ครับเสี่ยโจ้ครับ นี่นี่ มีคนนี่
อ๋อ เดี๋ยว
<laughs> บอกพี่โจ้ด้วยกลับบ้านได้แล้วลูกเมียให้อภัยแล้ว อ่าเสี่ยโจ้บอกยังไม่มีเมียเลย <laughs> คุยกันตลกตลกนะครับ อ่าโอเคนะครับฝากไปด้วยนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี ครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณ ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ครับจัดไปยาวๆครับ วันนี้จัดแบบถล่มถล่มกันไปเลย สามพันสามร้อย บาท สามพันสามร้อย บาท สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้า สามพันเจ็ด ใส่ถ่วงเปลี่ยนจุ๊บสองตัวโอตันนี้เป็นไง นี่ครับ โอตันนี้ สามพันเจ็ดร้อย ใส่ถ่วงเปลี่ยนจุ๊บด้วยนะครับมาเลยครับ มา นี่ครับ รีบๆเข้ามาเลยครับถูกๆครับมานะครับอันนี้เรายังไม่ปลุกลูกค้านะครับให้ลูกค้านอนพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ อ่ารถจากเชียงใหม่นะครับนี่ครับยังไม่ปลุกนะครับปล่อยไปก่อนปล่อยเขาพักผ่อนไปก่อน นะนอนเต็มที่ไป โอเคนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับแม็กยางถูกแน่นอนครับ ล้อแม็กบรรทุกยางบรรทุกนะครับสนใจติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยถูกๆนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่งครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกครับผม ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ